พิษโควิด ยกเลิกแข่งสโมสรโลก องค์กรลูกยางโลกได้ประกาศยกเลิกการแข่งขันสโมสรโลก ในปี สองพันยี่สิบ ทั้งทีมชายและทีมหญิง สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า เอฟ ไอ วี บี ได้ประกาศยกเลิกการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบ ทั้งในประเภททีมชายและทีมหญิง จากการประชุมของบอร์ดบริหาร เอฟ ไอ วี บี ได้เล็งเห็นว่าจากการระบาดของโควิด สิบเก้า และการเดินทางไปยังประเทศต่างๆที่ยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ทำให้องค์กรลูกยางโลกได้ตัดสินใจที่จะประกาศยกเลิกการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบ ทั้งประเภททีมชายและทีมหญิง ขณะเดียวกัน เอฟ ไอ วี บี จะทำการเปิดประมูลสิทธิในการเป็นเจ้าภาพ ในการแข่งขันทั้งสองรายการในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ วอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ทีมจากอิตาลีอย่าง อิโมโค โคเนยาโน คว้าแชมป์ในประเภททีมหญิงไปครอง และลูเบ ชีวิตาโนวาเป็นแชมป์ในประเภททีมชายนะครับ ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่เกี่ยวกับสมาคมวอลเลย์บอลทั่วโลกหรือว่าแต่ละประเทศนะครับยกเลิกไปก็เป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับโควิด สิบเก้า ที่ทำให้การแข่งขันต่างๆยกเลิกออกไปนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ ช่องเรื่องของผม by ช่างยอดนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ยอดทำ YouTube ต่อไป และเพื่อที่จะอัปเดตข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆ ที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ